สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการใหม่ของเรานะครับ รายการนี้ชื่อว่า Better Being by BIM by BIM คำว่า BIM นี่นะครับ มาจากคำว่า Balance
อือฮึ
Immunity
ครับ
นะ
การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ที่มีความสมดุลนะครับ ในร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งตัวภูมิคุ้มกันที่สำคัญก็คือเม็ดเลือดขาว
ครับ
แล้วร่างกายของคนเราเนี่ยมันอาจจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินไป มันก็กินตัวเอง
อ่าแน่นอน
น้อยเกินไป
ก็ไม่ดี
โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาได้ง่าย
อืม
ขยันเกินไป
ก็
เป็นเหมือนทหารที่ยิงไม่หยุด
hyper
อ่า
<laughs>
ส่วนน้อยเกินถ้าขี้เกียจ
อ่า
ก็แปลว่าไม่ทำงาน
ครับ
ศัตรูเข้ามาไม่ดูไม่แลนะฮะ Better Being by BIM ก็แปลว่าจงมีชีวิตที่ดีกว่า
อืม ครับ
ด้วยการดูแลรักษาภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้อยู่ในสภาพที่สมดุล
อื ม ใช่แล้วครับ
นะฮะปัจจุบันวิทยาการก้าวหน้า ตัวช่วยที่เขาใช้กันก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ
อ่านะฮะ supplementary diet
ที่เขาเรียกว่าการจะเอาอาหารเนี่ยมาเป็นยา
ใช่
หรือว่าเป็นอาหารเสริมนี่แหละ
อ่าอย่ากินยาเป็นอาหาร
แต่ให้กิน
แต่กินอาหารให้เป็นยา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ไทยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า Operation BIM
อืม
ปฏิบัติการเพื่อความสมดุลของภูมิคุ้มกัน
อืม
นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไปนำเอาพวกผลไม้ไทยผักไทยเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ฝรั่งบ้างงาดำบ้างมังคุดบ้างอ่ะ
อ่า
แล้วก็เอามาผสมผสานกันสกัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมา
อ่าฮะ
แล้วก็สกัดเอาสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยออกไป
ออกไป
นะคะแล้วก็เอามาผสมผสานกันเพื่อให้มันเสริมพลังซึ่งกันและกัน
อ๋อ
นะพอเสริมพลังปั๊บก็ได้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ครับ
ที่เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้ว
อืม
จะไปดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้พอเหมาะพอดี
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มียาชนิดใดนะครับ ไม่มียาชนิดใดที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ครับ
แล้ววันนี้เราอยากจะพูดว่ามันมีสิ่งที่จะช่วยโรคภัยไข้เจ็บอยู่โรคหนึ่ง
อ้าววันนี้จะเป็นโรคที่หลายคนหาทางออกไม่ได้มานาน
โอ้โหพี่มีเพื่อนมีรุ่นน้องที่เป็นนะคะบางคนเข้าห้องแอร์ปั๊บปึ๊ดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด
มันคือภูมิแพ้
อ่าบางคนนี่นะ
โรคภูมิแพ้
ชาวบ้านทำความสะอาดนะตบที่นอนทีเดียวก็นั่นอ่ะไปเลยปุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรือบางคนอากาศเปลี่ยนก็น้ำมูกน้ำหูน้ำตามาพร้อมกันหมดเลย
อ่า ถูกต้อง
บางคนต้องเข้าไปอยู่ในห้องปรับอากาศต้องไปทำงานกับเพื่อนก็อยู่ไม่ได้อะ
ทรมานทรมาน
แต่ว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุมันสามารถที่จะหาทางออกได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ BIM เนี่ยแหละจะช่วยได้
ครับ
อ่ะไปฟังกันครับ
เออเป็นภูมิแพ้อากาศอะค่ะคือแบบว่าถ้าเกิดร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดอย่างนี้คืออาการมันจะออกตาจะบวมจามอย่างรุนแรงเลยค่ะรู้ก่อนเลยอะว่าแบบฝนกำลังจะตกเงี้ยคือนายจะเริ่มมีอาการละ
อืมอืม เป็นพยากรณ์อากาศโดยตรงเลย
ใช่ <laughs> ก็คือจะประมาณนั้นคือแบบถ้าแบบว่าหนาวจัดจัดฝนตกร้อนจัดจัดคืออาการจะออกเลย
อันนี้เป็นตั้งแต่เล็ก
ใช่ค่ะเป็นตั้งแต่เล็กๆเลยเออปสี่ปห้าเริ่มจะทานยาได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือจะทานยาแพ้อากาศทีละหนึ่งเม็ด
คือถ้าไม่ทานยาแก้แพ้เป็นยังไงฮะ
คือจะอยู่ไม่ได้ค่ะบางทีคือตามันบวมถึงขั้นต้องเอาผ้าค่ะมาประคบแบบช้ำน้ำตาจะไหลตาจะแดงยาจะขาดไม่ได้
โดยเลย ทรมาน
ใช่มันทรมาน
ก็คือใช้ชีวิตไม่เหมือนกับคนอื่นที่เขาอยากทำอะไรก็ทำได้
ใช่ค่ะ
แล้วใครแนะนำ
คือแม่เขาลองทานสีเขียว
อืม
แล้วอาการเขาดีขึ้นเขาเป็นเกี่ยวกับพวกเส้นประสาทหรือยังไงเนี่ยค่ะก็ให้แนนลองทานดู
อ่า ครับหนูเชื่อเหรอ
คือไม่ถึงกับว่าเราจะต่อต้านแต่คือเราก็รับฟังไง
เอออ่า
ใช่เพราะเราก็ไม่อยากจะกินยาเม็ดสีเหลืองตอนแนนทานไปก็เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเราตื่นขึ้นมาเราสดใส
ครับ
ก็เริ่มทานทานไปเรื่อยพักหลังๆฝนตกร้อนจัดๆหรือว่าหนาวหนักๆเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ก็ไม่เป็นไรไม่อะไรเลย
อืม ไม่สามารถพยากรณ์อากาศได้แล้ว
ไม่ <laughs> ไม่เลยค่ะนี่เขาก็ลองถามหมอหมอบอกว่าก็ลองลดตัวยาดูลงคือเหมือนเราอาการเราเริ่มดีขึ้นแล้วอะฝนเริ่มจะตกอะไรเงี้ยไม่จามแล้วหนึ่ง
อือหือ
ไม่คัดจมูกและสองไม่มีไอและตาเริ่มไม่คัดไม่คันไม่อะไรสักอย่าง
อืม อาการนี้หายไปนานแค่ไหนแล้ว
อ่ะ เกือบเกือบปีก็น่าจะหายแนนคิดว่าแนนหายเริ่มเริ่มแบบขาดไปแล้วอาการพวกเนี้ย
แพ้อากาศเย็นแพ้ฝุ่นควันบุหรี่ควันรถเกสรดอกไม้ทั้งหมดที่พูดมาแพ้หมดเลย
ค่ะ แพ้หมดเลย
แพ้ยังไงครับ
จมูกจะแน่นปุ๊บแล้วก็มันมีน้ำไหล พอน้ำไหลก็จะเริ่มเอาทิชชู่อัดไว้
อ่ารุนแรงถึงแค่ไหนฮะ
ถ้ารุนแรงมันก็คันตา
คันตานะฮะ
แล้วก็จามแบบสิบทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันมันทำให้คุณภาพชีวิตแย่ไหม
แย่ค่ะ ไปไหนที่ก็รู้สึกอายอะไรอ่ะ จะต้องคุมตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็เป็นมาตั้งสามสิบปีแล้วนะ
ก็เลย ใช่ ก็กินยามาแปดเม็ดทุกวันทุกคืนอย่างเงี้ยกิน
จะ ฮะวันละวันละเท่าไหร่นะ
แปดเม็ด
แปดเม็ดเลยเหรอฮะโอ้โหกินมาสามสิบปี
ใช่ใช่ กินอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทุกวัน กลางคืนเนี่ยจะกินลดน้ำมูก คืออยากหลับก็สองสองเม็ดก่อนพอเช้าขึ้นมาก็เริ่มประจาม
อ๋อ
ก็จะกินแบบไม่ง่วง สองเม็ด พอเริ่มสักสามชั่วโมงมันหมดฤทธิ์ก็อีก อย่างเงี้ยไปจนครบรอบของวันทุกวันทุกวัน
ต้องกินแปดเม็ด
ต้องกินต้อง
ทุกวันอ๋อ
ถ้าไม่กินปุ๊บก็รู้สึกน้ำมูกไหลแล้ว แล้วก็ในหัวนี่แน่นดุมันมีแต่น้ำอ่ะความรู้สึกเราอ่ะมันมีแต่น้ำ
แล้วยังไงฮะ อาจารย์เสรีบอกเชื่อเลยเหรอฮะ
ได้เห็นแป๊บบอกว่ากินวันละสี่เม็ดวันละสองเย็นสองแล้วจากวันนั้นโอ้โหมัน perfect มาก มันไม่มีน้ำมูกไหล มันไม่มีการแน่น
อืม
อุ้ยพอใจมากเลย ก็แฟนเขาสังเกตเฮ้ยมันทำกับข้าวมันไม่เอากระดาษยัดเว้ยทุกทีผัดกับข้าวให้เขาทานเนี่ยต้องเอากระดาษ
อ๋อแฟนสังเกตแทนอ่า
ใช่ เขาก็แซวโอ้โหเจอของวิเศษใช่ฉันไม่เคยเป็นเลยตอนเนี้ยเห็นไหมน้ำก็ไม่ไหลก็บอกโอ้โหสังเกต
แฟนเริ่มกังวลนะฮะเฮ้ยมันหายดีแล้วเว้ย
อ๋อมันหาย
สงสัยมันอายุยืนแน่เลย
ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะฮะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T Regulator อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ โดยเพิ่มถึง สอง เท่า ในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล เมื่อ ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น T Regulator เพิ่มขึ้น ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่มีอาการ ภูมิแพ้อากาศ อาการเหล่านี้หายไปและมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเกือบเป็นปกติอย่างรวดเร็วครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะฮะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
นี่เขาเรียกอะไรรู้ไหม
ครับ
ประจักษ์พยานตัวเป็นๆหมายความว่าเป็นผู้ซึ่งมีประสบการณ์
อืม
นะฮะที่เขามีปัญหากับโรคภัยไข้เจ็บดังกล่าวนี้นะเขาได้พบกับผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
BIM
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์พิเชษฐ์ก็อธิบายให้เราละ
ครับ
ว่ามันทำงานยังไงอะไรต่างๆนานาซึ่งยืนยันอีกทีหนึ่งนะ
อะฮะ ครับ
ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ยา ไม่ใช่ยา ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยา
นะครับขอยืนยันว่าเรากำลังพูดถึงอาหารเสริม
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงยาถ้าเรียกเป็นภาษาราชการเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
คือถ้ากินยาเนี่ยมันจะให้ผลในการบรรเทาอาการทันที แต่ว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเหล่านี้เนี่ยต้องใช้เวลา
อ่า
ต้องมีวินัยในการที่จะอดทน
คือมันไม่ใช่ยารักษาโรค
แล้วต้องค่อยเป็นค่อยไป
มันเป็นไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา
ครับ อือฮึ
นะฮะแล้วถ้าเกิดท่านฟังอาจารย์พิเชษฐ์แล้วเกิดความอยากรู้อยากเห็นเพิ่มเติมให้เกิดความมั่นใจ
ครับ
ได้ฟังผู้ซึ่งเป็นประจักษ์พยานตัวเป็นๆแล้วเนี่ยนะฮะท่านโทรเข้ามาได้ครับ ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ท่านจะมาสอบถามอะไร ทางเราจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้
อืมนะครับหรือถ้าเกิดสงสัยอีกอยากจะลองเข้าไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับ
นะคะ
ก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์เลยครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท บิมร้อย ดอท คอม นั่นเอง
สิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้เสมอคือการดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้อยู่ในสภาพที่สมดุล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภูมิคุ้มกันในสภาพสมดุล โรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนเราได้ยากมาก และถ้าเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นสภาพขึ้นมา จนกระทั่งในที่สุดเราจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตคุณภาพตามที่เราปรารถนาได้
อืมแล้วอย่าลืมนะครับติดตามเราทั้งสองคนได้นะครับกับรายการ Better Being by BIM นะครับชีวิตที่ดีกว่าด้วยคุณค่าของ BIM นั่นเองครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผล garcinia แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมพอจะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆ อยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็น ก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน